อุทาหรณ์อันน่าสลดพระผูกเปลญวนกับเสาเหล็กหนักครึ่งตันนอนเล่น เสาล้มทับศีรษะมรณภาพ ลำปางเกิดอุบัติเหตุสุดสลดพระลูกวัดพระธาตุจอมปิงลุ่ม บวชได้หกเดือน ผูกเปลญวนติดกับเสาเหล็กเพื่อนอนเล่น เสาล้มทับศีรษะบาดเจ็บสาหัส และเสียชีวิตในเวลาต่อมาขณะนำส่งโรงพยาบาลนายกฤษดาแสงแก้ว อายุ สี่สิบแปด ปี ผู้ใหญ่บ้านรับแจ้งว่ามีเหตุพระลูกวัด วัดพระธาตุจอมปิงลุ่ม ตำบลนาแก้ว อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง ถูกเสาเหล็กซึ่งเป็นเสาบีม ที่มีน้ำหนักกว่าครึ่งตัน หรือ ห้าร้อย กิโลกรัม ล้มทับศีรษะพระจนถึงแก่มรณภาพของบ่ายวานนี้ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน นายกฤษดาจึงประสานไปยังเจ้าหน้าที่เพื่อให้มาช่วยเหลือ เมื่อกู้ภัยไปถึงพบว่าพระประสิทธิ์ศิวโรอายุ หกสิบ ปี ได้รับบาดเจ็บสาหัส มีเลือดไหลนองอยู่บริเวณพื้น มีเปลญวนอยู่ใกล้กับต้นมะขามใหญ่บริเวณกลางวัด ชาวบ้านและพระได้พยายามช่วยกันปั๊มหัวใจ และนำส่งโรงพยาบาล แต่พระได้มรณภาพ ระหว่างทางเสียก่อน พระประสิทธิ์บวชมาได้หกเดือนแล้ว ปกติพระประสิทธิ์จะไปนอนเล่นจุดอื่น แต่วันนี้ไม่ทราบว่า คิดอย่างไร จึงนำเปลญวนไปผูกมัดติดกับบริเวณเสาเหล็กบีมดังกล่าวจนกระทั่งมาเกิดเหตุสลดขึ้น ก็ขอแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์อันน่าสลดนี้ด้วย ครับ